หวังว่าทุกท่านยังคงไม่ลืมกับรายการยอดนิยมของเด็กไทยยุค 90 พร้อมกับเพลงติดหู
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
ถ้าพูดถึงรายการทีวีที่ทำให้เด็กไทยยุค 90 ต้องตื่นมาดูทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนก็คงต้องยกให้เป็นรายการเจ้าขุนทอง รายการเจ้าขุนทองเริ่มออกอากาศที่ช่อง 7 หลังจากสุรางค์เปรมดีผู้บริหารช่อง 7 ขณะนั้น อยากได้รายการที่ปลูกฝังการใช้ภาษาไทยสำหรับเด็กๆ จึงมอบหมายให้เกียรติสุดา ภิรมย์สร้างรายการเจ้าขุนทองขึ้นมา โดยตั้งใจให้ตัวละครเจ้าขุนทองเป็นสัญลักษณ์แห่งการพูดภาษาไทย ซึ่งเป็นรายการตุ๊กตาหุ่นมือไม่เพียงแต่ให้ความสนุกกับผู้ชมเพียงอย่างเดียว แต่ยังให้ความรู้ด้านภาษาไทยจริยธรรมรวมไปถึงสอนเรื่องวัฒนธรรมของไทย ผสมผสานกับรายการได้อย่างลงตัว ซึ่งแต่ละช่วงรายการนั้นจะมีตัวละครต่างๆ ที่หมุนเวียนมาเพื่อให้ความสุขและความสนุกกับผู้ชม วันนี้ Gashapon Random จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักตัวละครแต่ละตัวในรายการเจ้าขุนทอง อันดับที่ 1 เจ้าขุนทอง ประเภทนก นิสัย รอบรู้ และมักมีเรื่องดีๆ มาฝากน้องๆ เจ้าขุนทอง ผู้รอบรู้ เป็นแบบอย่างตัวละคร ที่พูดภาษาไทยได้อย่างชัดถ้อย ชัดคำ อันดับที่ 2 ฉงน ประเภทควาย นิสัย ซื่อตรง และมีความใฝ่รู้ ฉงน เจ้าทุยที่ใครๆคิดว่าเป็นสัตว์ที่โง่เขลาแต่จริงๆ เจ้าทุยแสนซื่อนี้ฉลาด เป็นตัวแทนของความใฝ่รู้ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนดี ความซื่อนี้จึงกลายเป็นความน่ารักไม่ใช่การดูถูก และทำให้หลายๆ คนจดจำตัวละครนี้ได้ดี จนชื่นชอบควายไปด้วย อันดับที่ 3 ขอนลอย ประเภทจระเข้นิสัยตะกะกินเก่ง ขอนลอยจระเข้ที่ไม่ได้โหดเหี้ยมหรือโหดร้ายไปทุกด้าน แต่เน้นไปในเรื่องของความตะกะและกินเก่ง ซึ่งพอมาอยู่ในฉากที่จะถูกสั่งสอน และขัดเกลาจากตัวละครอื่นๆ แก้นิสัยร้ายให้กลายเป็นดี มีโอกาสกลับตัวกลับใจ แต่ก็ต้องมีการลงโทษกันบ้าง เพื่อเป็นแบบอย่างไม่ให้ทำนิสัยไม่ดีซ้ำอีก อันดับที่ 4 ฉงายฉงายฉิงฉับฉุย ประเภทควาย นิสัยน่ารักน่าเอ็นดู อบอุ่น สนุกสนาน ฉงายฉงายฉิงฉับฉุยครอบครัวของควายฉงนที่เสริมเข้ามาช่วยชูบทบาทการเลี้ยงดูคนทั้งประเทศเพราะข้าวที่เรากินมานี่ก็มีเจ้าควายช่วยปลูกจะเป็นการเสริมสร้างตัวละครให้คุณรู้จัก และมีความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าทุยมากขึ้น อันดับที่ 5 เหยิน ประเภทหนู นิสัยเจ้าเล่ห์ขี้งก เหยิน หนูตัวสีส้ม ปากยาว มีฟันเหยิน เป็นตัวละครที่เจ้าเล่ห์และขี้งกมาก อันดับที่ 6 ย่นสุนัขนิสัยเจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมนิดๆย่นสุนัขนิสัยเจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมนิดๆนิสัยคล้ายขอลอยและเหยินมีเพื่อสอนเด็กๆว่าทำผิดก็ต้องถูกลงโทษและต้องแก้ไขพฤติกรรมเหล่านั้นเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆเป็นคนดี อันดับที่ 7ป้าไก่ ประเภทไก่นิสัยเป็นแม่บ้านแม่เรือนห่วงใยและหวังดีกับเด็กๆป้าไก่ไก่สีชมพูที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมีเกร็ดความรู้เรื่องการใช้ชีวิตอาหารสุขภาพคอยตักเตือนเรื่องอุบัติเหตุและมักอบรมสั่งสอนเด็กๆด้วยความห่วงใยให้มีมารยาทเคารพผู้ใหญ่ไปจนถึงการสอนใช้ภาษา อันดับที่ 8 เป็ดน้อยประเภทเป็ดนิสัยอ่อนแอแต่รักความถูกต้อง เป็ดน้อยเป็ดสาวนางเอกของเรื่องมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่เมื่อถูกแกล้งจะได้รับการปกป้องจากตัวละครอื่นๆอันดับที่ 9 ลุงมะตูมประเภทเต่านิสัยมีความรู้คอยสั่งสอนเด็กๆลุงมะตูมลุงเต่ามีบทบาทคล้ายๆกับป้าไก่ที่คอยให้ความรู้และสั่งสอนเด็กๆอันดับที่ 10 วอแวประเภทค้างคาวนิสัยขี้วอแวขี้สงสัยชอบยุ่งเรื่องคนอื่น วอแวค้างคาวที่มีนิสัยขี้วอแววุ่นวายขี้สงสัยชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจนทำให้เป็นเรื่องยุ่งเหยิงและมีความ hyper นิดๆแต่มีความเป็นส่วนตัวเพราะบินได้เลยมักไม่ค่อยอยู่ร่วมกับคนอื่นๆอันดับที่ 11 หางดาบประเภทสุนัขนิสัยเป็นพระเอกรักความยุติธรรมชอบช่วยเหลือหางดาบสุนัขพันธุ์ไทยพระเอกของเรื่องเป็นฮีโร่ทนเห็นความยุติธรรมไม่ได้ต้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆสตรีมีครรภ์และคนชราอยู่เสมอ อันดับที่ 12 นาดองประเภทลานิสัยซื่อสัตย์มีวิถีชีวิตแบบไทยๆนาดองเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนวิถีไทยคล้ายๆกับครอบครัวเจ้าทุย รายการเจ้าขุนทองออกอากาศวันแรกคือวันที่ 1 ตุลาคม 2534 โดยออกอากาศเช้าของทุกวัน 7 วันรวดเดียวด้วยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากช่อง7สีในยุคนั้นทำให้รายการอยู่ยั่งยืนยงบนหน้าจอเกือบ 30 ปีเลยทีเดียวและออกอากาศครั้งสุดท้ายในปี 2560 ณ บ้าน7สี ปัจจุบันรายการเจ้าขุนทองได้รับการผลิตคอนเทนต์โดยร่วมมือกับไทย PBS และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผลิตรายการโดยช่างงนช่างงายสองควายช่างสงสัยเพื่อให้ความรู้เท่าทันสื่อและปลูกฝังให้เด็กๆเยาวชนเข้าใจสังคมรู้ทันสังคมมากขึ้นนอกจากนี้ยังผลิตคอนเทนต์บน YouTube ช่องขุนทองและผองเพื่อน มีการเล่านิทานและเรื่องราวสนุกสนานมากมายเลยทีเดียวอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยนะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นความรู้กับเพื่อนๆนะครับผมหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ